กลับมาแล้วเหรอ
อ่ะบอยบอยอยากเอ็นดูแฟนมากเดี๋ยวมองกล้องพี่ไม่เห็น
เห็นกลับบ้าน
ไปเดินหน้าก้าวนิดนึง
เมย์ขยับขึ้นหน้าหน่อยนะ
ครับผม
เป็นตัวออกนิดนึงได้ไหมคะ
มีฟังแก้ว
วันนี้แบบเป็นไง
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมได้ไหมอ่ะ เอ่อ Fall Winter สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นคอลเลกชันของผู้ชายที่ที่เฟย์รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆไม่เคยเห็นหลุยส์วิตตองจัดงานที่แบบว่าอลังการขนาดนี้มาก่อน
ถูกต้องครับแล้วก็ทางหลุยส์วิตตองเขาก็เลือก Bangkok เป็นแบบว่าสถานที่จัดงานครั้งนี้ด้วยเลยก็ถือว่าแบบ ยิ่งใหญ่มากๆเป็นเกียรติมากๆด้วยครับใช่ครับ อ๋อชุดก็คือเอ่อคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันแบบว่าเป็น สุดท้ายของของ Virgil นะครับผมก็ซึ่งแน่นอนเวลา Virgil ทำอะไรออกมาก็เป็นที่ติดตามแล้วก็คอลเลกชันเขาก็จะมีเป็นความเอกลักษณ์มีความเป็นตัวตนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ คือชุดที่ตัวเองใส่อยู่วันนี้ก็รู้สึกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ คือก็เราก็ใช้ item ของของหลุยส์วิตตองบ้างครับผมเออว่า item ไหนเข้ากับเราเราก็ใช้ชิ้นนั้นก็ก็มีมีมีใช้ครับผม
ใช่ค่ะด้วยความที่ครั้งนี้เป็นคอลเลคชันของผู้ชายใช่ไหมคะแต่ว่าเอ่อเฟย์ก็รู้สึกว่าของความเป็นหลุยส์วิตตองเนี่ยคอลเลคชันผู้ชายผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เหมือนกันก็มีหลายชิ้นเหมือนกันที่รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดีแต่ก็ยังไม่ได้ลองค่ะว่าจะเข้ากับเราหรือเปล่า เดี๋ยวรอชม
ครับผมเดี๋ยวก็รอดู
ชมพร้อมกับทุกคนนะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้ก็คงคู่งานอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ถี่เลย
ยังไม่ชินเลย
ก็เอ่อมีเป็นบางเป็นเป็นช่วงๆครับที่ได้ออกงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็ ออกด้วยกัน บ่อยนิดนึงครับแต่เป็นเป็นจังหวะมากกว่า
แล้วก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เจอกันเหมือนกับ
มีช่วงประมาณสิบวันที่ต่างคนต่างแบบยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเจอกันเจอกันใช่เพราะว่าละครผมกำลังจะปิดกล้องพอดีเนี่ยก็เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อคืน ครับก็เป็นช่วงที่แบบถ่ายหนักถ่ายเยอะถ่ายละครนะ ใช่ครับก็ก็แต่ว่าก็ยังติดต่อคุยกันเหมือนเดิมไม่ไม่ได้ว่าแบบก็คุยกันทุกวันแต่ว่าอาจจะเจอมีบางช่วงที่อาจจะเจอกันน้อยลงมีเวลาเจอกันน้อยลงบ้าง
กี่วัน
ก็อาทิตย์หนึ่ง
ร้อนรุ่มไหมคะไม่เจอกัน
ฮะ แต่ก็เข้าใจครับต่างคนต่างทำงานผมทำงานด้วยเฟย์ก็ทำงานด้วย
ร้อนรุ่มไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ร้อนรุ่มไม่ได้ร้อนรุ่ม ถ้าคิดถึงเฉย
เกินไปเกินไปเรียกว่าจับ
คุณนักข่าวอาวุโสคุณยิงนะ
เวลาว่างจับโทรศัพท์ อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เวลาว่างก็คือจับโทรศัพท์คุยตลอด
ความคนชรา
ก็ส่งข้อความหาการพิมพ์หาการอัปเดตกันครับว่าเออทำอะไรอยู่ทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็แต่ตอนกลางคืนก็ได้คุยกันอยู่แล้วแต่คุยมากคุยน้อยก็แล้วแต่ช่วงครับ
มีเรื่องให้คุยทุกวันเลยเหรอ
ก็ส่วนใหญ่ก็
ข่าวหรือเมีย
เอาคุยเราคุยเรื่องอะไรคุณ
คุยทั่วไปไงคุยอัปเดตว่าเอ้ยวันนี้เป็นไงบ้าง
เออทำอะไรบ้าง เออ อัปเดตทั่วไปว่า
เวลาพี่ๆคุยกับแฟนนะคะ
เฟย์จากพี่ไม่มีจ้า
ตอนนี้ไม่
เสียงหนักแน่นมาก
ต้องถึงขั้นแบบวิดีโอคอลคุยกันทุกคืนจ้าจ๋าจุ๊บจุ๊บจุ๊บบุอะไรอย่างงี้ไหม
เอาจริงๆแล้วผมอะกับเฟย์อะ ก็วิดีโอคอลคุยกันอยู่แล้วครับใช่เป็นอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเราเราก็แบบเดี๋ยวนี้เนอะแบบมันก็ ในเรื่องของพอมันมีเทคโนโลยีตรงนี้ขึ้นมาทำให้เราแบบได้เห็นหน้ากันถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออทำให้แบบหายความคิดถึงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยกันก็ก็มีครับแล้วก็อัปเดตกันว่าวันนี้ทำอะไรมาทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่บอยขอถามเลยเรื่องภาพที่บอกว่าเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลวันนี้เฟย์เขาอยากได้ยินจากปากเราเองว่า
อ๋อ
แปลให้เขาฟังว่ามันทรงอิทธิพลยังไง
ก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงที่ทรงอิทธิพล สามคนครับผม ก็คือคุณแม่ แล้วก็วันใหม่แล้วก็คุณเฟย์
คือยังไงคะ
อ๋อนี่คือต้องการมาถาม
เออเฟย์ถามให้แล้วเฟย์ถาม
พี่เชื่อว่าเฟย์ก็อยากรู้
ก็เป็นคนที่แบบเราเราแคร์ความรู้สึกเป็นคนที่เราแบบว่า ให้ความรู้สึกดีๆมากๆอะไรประมาณนี้ อืม
เฟย์รู้สึกไงบ้างครับพอพี่บอยตอบ
จากคำตอบนี้
คำตอบนี้ตั้งแต่หูเลยเนี่ย
ก็ก็รู้สึก รู้สึกดีใจค่ะ ก็รอดูต่อไปว่า รอดูต่อไปว่าจะส่งอิทธิพลอย่างที่บอกจริงหรือเปล่า
รอไปก่อน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลย
ทำไมเฟย์เฟย์กลัวแบบว่าพี่บอยแบบแบบมันเป็นโปรโมชั่นเหรอหรือว่ายังไง
ที่จริงก็ถามอยู่เรื่อยๆนะพี่บอยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีโปรโมชั่น
อืม ก็ผมมีโปรโมชั่นครับผม
เฟย์ก็บอกว่าทุกคนก็คงพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
ทำไมเป็น
โปรเดิมราคาเดิมครับผม
สม่ำเสมอ
ความรู้สึกเดิมๆครับผม
อ่ะแล้ว
สม่ำเสมอสม่ำเสมอ
เฟย์ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นไหมครับ
หกเดือนที่ผ่านมามีแผ่วไหมคะ
ที่จริงก็ที่จริงทุกวันนี้ก็ยังสม่ำเสมออยู่
ครับ
จะเพิ่มจะเพิ่มหรือจะแผ่ว
ตลอดไปด้วยตลอดไปด้วย คือความจริงแล้วเนี่ยคือผมอะก็เอ่อตั้งแต่ที่มาคุยกับเฟย์อะผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเออที่เราเคยให้เขาอะมากแค่ไหนอะเออเราก็อยากจะให้เขาเท่านี้ไปเรื่อยๆเออก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะให้ผมก็ไม่ได้ว่าพอมาตอนแรกก็ให้แบบให้เยอะๆเวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ให้ ตามความเหมาะสมตามตามแบบว่าเออว่า เขาต้องการแค่ไหนหรือเราอยากให้เขาแค่ไหนเราก็ให้เขาตามความเหมาะสมเท่าที่มันควรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้มันคงอยู่ในเลเวลนี้ตลอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบก็ไม่อยากให้มันลดลงเพราะว่าเดี๋ยวก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวจะแบบกลายเป็นว่าเออมันก็เป็นคำพูดของที่แบบเวลาคนชอบพูดนะแบบเออเป็นช่วงแรกช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าแบบว่าทำเยอะกว่าปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความจริงเราก็ อยากทำให้มันเป็นอย่างนี้เป็น routine อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเท่าเดิมตลอดให้แบบคงเส้นคงวาสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย
น้องเฟย์นี่กุมหัวใจเฮียบอยอยู่หมัดเลย
อันอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเขินอะไรอ่ะ
ก็คือมันเป็นเป็นเรื่องของคุณไง
ครับผม
ไม่รู้ว่าคุณได้แค่ไหน
อืม
พอหวานกันขนาดนี้คนก็เลยเชียร์เลยอ่ะเชียร์ไปล่วงหน้าแล้วอ่ะแต่งเถอะเมียแต่งแล้ว
โอ้
รอแต่เชียร์
คือก็อย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนเลย ผมก็ความจริงๆแล้วก็อยากให้แบบค่อยเป็นค่อยไประหว่างเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทุกๆอย่างมันก็มีจังหวะมีเวลามีค่อยๆเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็อยากให้มันเป็นไปตามแบบธรรมชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แม่แม่แม่ว่ายังไงบ้างไปเจอแล้วเนี่ย
อ๋อก็วันนั้นเขาก็ไปทานข้าวด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็รู้สึกก็รู้สึกดีที่แบบว่าคือเขาก็ได้คุยกันหมายถึงแม่แม่กับเฟย์นะครับแล้วก็คือเฟย์ก็มีอะไรที่แบบรู้สึกผมก็รู้สึกว่าเออเขาก็ดูแลแม่ดีก็ก็รู้สึกประทับใจก็ก็แม่แม่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่เขาก็ผมก็รับรู้ได้ว่าว่าเขาก็
เชียร์
เขาก็เขาก็เชียร์เขาก็รู้สึกชอบชอบเฟย์
ไฟเขียวเป็น
จริงๆเฟย์แอบถามพี่บอยหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะคุณแม่ว่ายังไงบ้างอะไร
ที่จริงก็แอบถามพี่บอยก็ ก็ตอบแบบนี้เลยค่ะว่าคุณแม่ก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรมากแล้วก็แบบเออเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆถัดไปเรื่อยๆเฟย์ก็เลยยังไม่ได้ฟัง
คือแม่ผมอะเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงความรู้สึกหรือพูดอะไรเยอะมากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามอะนะครับ แต่เราก็จะรับรู้ได้ว่าอันไหนที่แม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเหตุการณ์ไหนที่แม่จะเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับที่ทุกครั้งที่แบบแม่ได้เจอเฟย์ซึ่งช่วงหลังก็ก็ได้เจอมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าแม่เขาคือเขาก็ดู happy เวลาที่ได้ได้ได้เจอเฟย์ได้ได้ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะเขาอยากมีลูกสะใภ้มานานแล้วหรือเปล่า
โดนแซวสะใภ้ใหญ่กันเต็มเต็มเลยคอมเมนต์เลยนะ
คือตรงนั้นน่ะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยครับที่แม่เขาก็อยากให้เรามีคนที่เอออยู่ข้างๆเราเป็นเป็นคู่คิดเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้แม่เขาก็ดีใจครับที่ที่ที่เราได้มีคนอยู่ข้างๆ แล้วก็ผมว่าแม่เขาก็ดีใจด้วยที่คนข้างๆผมก็เป็นเฟย์
ทางทางทางบ้านเฟย์ล่ะครับเขาบอกพอเป็นยังไงบ้าง
ก็เอ่อคุณแม่ก็คือที่จริงที่บ้านเฟย์ก็จะเห็นพี่บอยอยู่เรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาไปรับไปส่งก็ทุกครั้งก็จะแบบสวัสดีทักทายตลอดค่ะ ก็เรียกว่าทุกอย่างอยู่ในเขาเรียกว่า
อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ใช่ครับ
สายตา แล้วก็พี่บอยก็น่ารักน่ารักมาเสมอค่ะคุณแม่ก็รู้สึกว่าโอเคพี่บอยเป็นผู้ใหญ่ก็ดูแบบดูแลดูเราได้
ใช่ความจริงแล้วคือถึงแม้ว่าเราสองคนจะโตแล้วอะครับแต่ว่าทุกๆอย่างหมายถึงว่าทุกๆการกระทำของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุยกันคบกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่แล้วก็เราก็อยากให้ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งก็สบายใจด้วยโดยเฉพาะผู้ใหญ่ของบ้านฝั่งเฟย์อย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้ทางบ้านเขาสบายใจ
ก็เรียกว่าไฟเขียวทั้งสองฝั่ง
ต้องต้องของของผมอะเขียวครับแล้วทางต้องถามทางด้านนี้ครับ
ของเฟย์ก็เขาก็เหมือนกับจะเขาเรียกว่าอะไรก็ให้ให้เกียรติให้เกียรติตัวเฟย์ด้วยอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบเหมือนแค่อยู่ข้างๆคอยให้คำปรึกษา ถ้าเกิดว่าลูกลูกคิดยังไงก็จะค่อนข้างเชื่อมั่นในในตัวลูกอยู่แล้วค่ะ
ก็ happy กับสถานะบูบูตอนนี้
คุณเนี่ยนะ บูบู ก็ก็โอเคครับสถานะทุกวันนี้แบบอย่างความสัมพันธ์ที่เป็นทุกวันนี้ก็ก็ดีครับเราสองคนก็มีความสุขดีครับก็ก็เอ่อให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาคืบหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้แบบตามตามตามธรรมชาติตามที่มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ไปเร่งรีบอะไรมาก
มันเหมือนมันมีคลิปที่
อะไรจ้าอะไรจ้า
เหมือนเวลาไปเดทกันไปดูหนังแบบเหมือนเอาน้องวันใหม่ไปด้วยไปกันสามคน
อ๋อ
คุณไม่เคยฝากเลย
เออความจริงแล้วเคยมีที่วันใหม่ไปไปกันสามคนอ่ะมีไปสวนรถไฟใช่ไหมครับแต่ว่านอกจากนั้นอ่ะที่วันใหม่ไปด้วยไม่ได้ไปกันสามคน
ก็มีดูหนังนิดนึง
เออแต่จะมีเพื่อนเพื่อนของวันใหม่ไอ้ไม่ใช่ผู้ผิดเพื่อนของเฟย์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ่ายรูป ถ่ายรูปออกมาก็จะเลยเป็นสามคนแต่ว่าคือแน่นอนคือพอเฟย์เราผมผมคบกับเฟย์อย่างเงี้ยผมก็อยากให้เฟย์เขารู้จักกับคนในครอบครัวของผมด้วยรู้จักน้องสาวผมด้วยแล้ววันใหม่อ่ะเขาก็เขาก็อยากมีพี่สาวอยู่แล้วแหละก็อยากมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพูดถึงพี่เฟย์พี่เฟย์พี่เฟย์พี่ฟินพี่ฟางอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเฮียเฮียค่ะขอคำถามเดียวค่ะ
จ้ะ
แล้ว
หลังๆออกงานคู่ด้วยกันเยอะอย่างเงี้ย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงขอคำถามเดียวกัน
หลังๆออกงานคู่ด้วยกันเยอะค่ะมี up ค่าตัว
ค่าตัวมี up ขึ้น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเลยของผมก็คือปกติออกงานคู่กันก็ไม่ได้มีราคาแพ็คไม่ได้มีราคาว่าเป็นราคาคู่แล้วด้วยครับก็เรียกว่าถ้าพูดง่ายๆคือราคาใครราคามันก็แค่เอามาชนกันเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ up ไม่ได้มี up ค่าตัวหรือว่าอะไร